มีมีการโนโหวตตั้ง
อืม
เจ็ดพัน
อืม
มันมีปัจจัยน้อยๆนึงขันมันสิเฮ็ดให้ ชนะมันก็คงสิบ่ยากหรอกมันมันแล้วแล้วมันยังว่าหัวจักจุดจุดบกพร่องนะ
อืม
ตรงนี้ที่เขาบอกกันมาเนี่ยก็เพราะว่า สามสี่ หม่องเนี่ยเพิ่นบอกว่า คันชนะเลือกตั้งบ่ว่าจังหวัดหม่องใดที่บอกคือกันคันชนะเลือกตั้งเพิ่นสิกลับมาประเทศไทย
อันนั้นเห็นนี่แล้วล่ะว่าสามมองแล้วสามมอง
นี่นี่คือตัวเด้
อ่า
แล้ว
อ่าเป็นข้อเสริมของหมอว่าห้วยเพิ่นนี่มีสี่
โอ้ยขี่ตัวแล้วเนาะ
มีสามมีสามขี่
เออตัวขักตัวเนี่ย
สาม สามขี่
บัดนี้อยู่ปาจีนเนี่ยไปตัวสิกลับประเทศไทยเขามึงบ่ต้องมาดอกไปเขมรเลย
เออ นี่คือเสริมเพิ่น แต่ว่าจังใดก็ตามพฤติกรรมของเพิ่นนี่ยังเป็นอีกอยู่อยู่ทุกหม่องแล้วก็อยู่แต่ละหม่องบ่คือกัน
อืม
เขาเอิ้นหยังไงล่ะทวิตเตอร์บ่เพิ่นว่า
ทวิต เตอร์
phone in บ่ แล้วเป็นหยังอีก
วิดีโอลิง
วิดีโอลิงหยังอีก
วิดีโอลิงนี่คือมีมีรูปแล้วก็เว้านำเห็นโต
อืม
อืม
คันทวิตเตอร์เขากับมึงนี่เน็ต
อืม
อืม
คัน phone phone in นี่คือเนี่ย
โทรศัพท์
ฮัลโหลนี่แล้วก็ม้วนนั่นก็เปิดเสียงขึ้นแล้วก็ใส่ไมค์ขึ้น
อ่า เออ
หมูฟังก็เอ้ย
นี่ phone in อยู่ในหมู่อัน
ตกบังโศกให้น้ำโทรศัพท์อยู่ฮะ
แดงทั้งแผ่นดินส่วนใหญ่ ที่ชุมนุมส่วนใหญ่แม่นบ่
ออกสามเกลือหัวขวด
อันพวกอันโฟนอินเพิ่นเนี่ย
ตอนสักคนนี่ไปว่าเวทีได้ว่าจะสีคนหลายแน่มีแต่โฟนอินอย่างเดียว
อ่า
สามเกลือหัวขวดนี่มันไหวหัวโทรศัพท์ผมนี่
แต่ อืม
ตอนก่อนจะโฟนอินขอเชิญเลยครับ <laughs> วีระ เปิด
บัดนี้ บัดนี้ผู้ใดผู้ใดได้ประโยชน์ที่นี่ถามว่าหลังจากที่ถึกตัวพี่น้องสกลก็ดีพี่น้องศรีสะเกษก็ได้
ออกมา เออ
พี่น้องสารคามครับ ถามว่า พี่ประยุทธ์จิริพนิชเล่าได้เป็นผู้แทนแล้วสารคามเฮา หรือเมียคุณพงศักดิ์นั่นสสสกลได้เป็นแล้ว ตามมักตามปรารถนาถามว่าเมืองสกลในเขตเลือกตั้งของเจ้าพี่น้อง
มียังดีขึ้นแน่
มีอย่างมันดีขึ้นจากที่มือเลือกตั้งมาน่ะ
อ่า อ่า
ของมหาสารคามมันหน่อยมันจ่อมาท่านโดนก็จังทำมึงไป
อืม
ว่ามีอย่างดีขึ้นจากเก่าลูกก็เป็นสสอยู่แล้วพอมาเป็นอีก
อืม อืม อืม
นั่น
เดี๋ยวจังหวัดศรีสะเกษคือกัน
ศรีสะเกษเป็นปีเลย
นั่นก็
แต่มาเทียบใส่ปลาจีนมึงเอาว่าระวังผู้ใดเป็นปลาจีนนี่
อ่า อ่า อ่า
ให้เทียบใส่เลยว่ามันที่เห็นต่างกันว่าฟ้ากับดินบ่
นั่นก็เพื่อไทยนี่ชนะแล้วทักษิณมาได้ยังถามพี่น้องดู
บ่
อืม
มาได้ยัง
เห็นชัดเจนเลย
บอกบอกว่าสิมาได้ว่าแต่ชนะเด้
อืมอืม
ตัว ตัวต้นเรามาอีก
เพื่อ ให้ให้ชนะเพื่อเอาทักษิณกลับขึ้นมา
อืม
อยู่ไสทักษิณ
อืม
ทักษิณก็อยู่ทั่วทีปแล้วโฟนอินแน่เอ่อทวิตเตอร์แน่อย่างแน่เนี่ยแปลกได้มือมือวันที่เพื่อนเคลื่อนไหวอยู่เรื่อยๆผมเนี่ยเคยเตือนเอ่อฝ่าย สื่อของรัฐบาลเนี่ยว่าเป็นหยังต้องให้ทักษิณเนี่ยมาออก แสดงตัวตนอยู่ใน ข่าวอยู่ตลอดเวลาปีหนึ่งมาแล้ว
อืม
อืม
ผมไม่เคยเว่าถึงว่าเท่าเท่าสาธิตเนี่ยอ่อนแอโพดมันต้องปลดก่อนหมู่ได้รัฐมนตรีผู้นี้ว่าสิได้ผมก็บอกอยู่เด้แม่นบ่
มีคนถามคือ คือเจ้าว่าอยู่
เป็นหยังมาให้เว้าอยู่อันในประเทศเท่าเนี่ย แกรู้อยู่ไสบ่รู้แต่ว่าสามารถสื่อสารกับประชาชนกับกลุ่มเสื้อแดง
มันหามมาได้จ้ะ
โดยผ่านทุกวิถีทางเนี่ยได้ตลอดเวลา
อืม
แต่ว่าแต่ละเทียนเนี่ยก็บ่คือกันหรอกว่าเดี๋ยวสิอ่านให้ฟังจักหน่อยนี่ก็ได้เว้าหยังแน่แต่ละมื้อละมื้อ
ถ่ายรายการนะ
มื้อเหรอมีเวลาอยู่บ่ หมดเวลาอีกแล้วบ่
เหลืออีกหน่อยเดียว
เอาเบรกต่อไปซะ
เออเอาเบรกต่อไปก็ได้เพราะว่าเพราะว่าบ่ว่าแต่อันโฟนอินบ่ว่าตั้งแต่ทวิตเตอร์บ่ว่าหยังฮอดประชุมสัมมนาได้ไหม
เบรกต่อไปเบรกต่อไป อ่า
เออ
ทักษิณเดี๋ยวก็สั้นเอาไว้ไว้ตอนหน้าเนาะ
เห็นบ่ ครับพี่น้องท่านผู้ชม
อืมเอาเอา
ที่เคารพครับเฮาได้ฟังข้อเท็จจริงเด้ เหตุการณ์จริงประสบการณ์ตรงพี่น้องอ่านตะข่าวข่าวแบบว่าข่าวก็มาถามซุมนี่แหละจังได้ไปลงข่าวเนาะเรามันเป็นจังไดบ้านขอนเมืองห้อมเมืองหลวงขุนขุนกวนหยาดไผเมืองขวาได้ไกลโจรเมืองซ้ายได้ไกลหยองเมืองซ่องได้ไกลแจ้ข้าวนี่สิแพ้ไผเมืองเรือบอ ยังติดตามตอนต่อไปสำหรับช่วงนี้ขอเบรกพักจะข้าวหนึ่งพี่น้องอย่าเพิ่มหมุนช่องนี้ไปใส่ข้าวเดียวครับ
ถ้าคุณกำลังสงสัยว่าผู้หญิงกับการเมืองเป็นเรื่องที่เข้ากันได้จริงเหรอ ลองเปิดมุมมองแล้วเปลี่ยนทัศนคติใหม่ค่ะ กับรายการการเมืองจ้าจ๋ากับตานะคะ ทางสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม B Channel แล้วพบกันนะคะ
พี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพครับ บางหันก่อนขัดรายการกำลังมวลกำลัง ได้เนื้อหาสาระนี่แหละเป็นประโยชน์ของรายการเว้านัวหัวม่วนเว้าภาษาอีสานง่ายๆแล้วพี่น้องผู้อยู่ต่างภาคต่างภาษาก็สิได้เรียนรู้ อย่างหน่อยก็ให้มีโอกาสได้ ฟังภาษาอีสานคักๆแน่อย่าจะได้ฟังแต่ย่ำละคร ฮอดบทของคนใส่มีแต่เว้าเล่าบึ้มบึ้มนั่นแหละแสดงให้เห็นชัดเจนเป็นรูปธรรมเลยว่าคนอีสานเป็นได้แค่คนใส่ เมื่อนี้คนอีสานมาเว้าออกโทรทัศน์ซ้ำเป็นผู้ดำเนินรายการทั้งสามคนเลย เป็นยังไงพี่น้องครับบ่ปากคือบ่อยู่เฮียนยักคู่เกินพอออกมื้อนี้เขามีเรื่องสิบอกต่อนะครับเพราะนั้นก็มันยังอยู่เรื่องพฤติกรรมอันช่อฉนหรือวกวนตัวพี่น้องของทักษิณอยู่เชิญท่านพินิจต่อเลยครับ
ครับ เอ่อเฮากำลังเว้ากันถึงว่า เป็นหยังรอบปีนึงมาเนี่ย เอ่อทั้งรัฐบาลเนี่ยเอาบ่ว่าที่โทษไผละหรือที่โทษฝ่ายประชาสัมพันธ์กันแล้วแต่ เป็นหยังมาปล่อยให้ทักษิณเนี่ยออก ทวิตเตอร์โฟนอิน
อยู่โดนแท้
อยู่โดนแท้
อืม
แล้วบ่บ่หยุดเด้เป็นหยังมาหยุดบ่ได้
อืม
บ่มีกฎหมาย จัดการกับเขาที่
เออมันเป็นเรื่องแปลกเป็นเรื่องแปลกนี่มันเป็นการสั่นคลอนบั่นทอนรัฐบาลโดยตรง
ครับ
เพราะทักษิณโต้ทุกทุก เอ่อทุกนัด
เป็นข้าวหลายก็
อืม
ทุกเรื่อง
รัฐบาลครับ
อืม
เรื่องไหนที่รัฐบาลที่เฮ็ดหรือว่าทักษิณต้องการเนี่ยออกข่าวได้ตลอดเวลา
อืม
เห็นบ่ละเมื่อวันที่ยี่สิบสองที่ผ่านมา ที่โรงแรมมิราเคิลแกนเนี่ยเนาะเพิ่นได้จัด เสวนาทิศทางประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสามเด้
อืม
โดยมีหลายคนอยู่ในหันถึงเบิดแล้วก็มี นายกทักษิณเนี่ยเป็นวิทยากรพิเศษ ผ่านระบบวิดีโอลิงก์
โฟนอิน โอ้วิดีโอเห็นโตของยังเลย
เห็นเลยแล้วเนาะ
อืม
ผ่านระบบบ่อยู่ประเทศไทยแต่ว่านั่งสัมมนากับหมู่ได้
อืม
เว้าเรื่องทิศทางประเทศไทยไหมแต่ว่าเนื้อหาสรุปแล้วก็บ่มีหยังดอก เพิ่นบอกว่า มีคำถามจากนักข่าวหลายคำถามมีสรุปมาได้น่าสนใจอยู่สี่ห้า คำถามอยู่ เพิ่นถามเขาถามว่า เหตุวุ่นวายทุกมื้อเนี่ยมันเกิดอีหยังเกิดเกิดจากหยังเพิ่นบอกว่า มันเกิดจากการถูกละเมิดว่าท่านว่า
อืม
เอ่อโดยคนมีบารมีสูงคนเดียวเนี่ยแอบสั่งทุกเรื่อง
อืม
เพิ่นบอกในหันเด้
ครับ
บ่แม่นเว้าเพื่อ ทิศทางประเทศไทยธรรมดาเด้กลายไปอีกแล้วบารมีสูงอีกแล้ว
อืม
อันนี้หมายความว่ามันก็ คันเว้าจังซี่มันก็แตกแยกกันอยู่เสมอตัว
อืม
อืม
ตอกย้ำอยู่จังเสีย
ครับ
แม่นบ่ล่ะ เอ่อเพิ่นบอกว่ามีหลายเรื่องที่เพิ่นเว้าอยู่ในนี้เนาะเพิ่นบอกว่าไปถึงขนาดว่าองคมนตรีเนี่ยพากันเดินสายสนับสนุนพันธมิตรพาคนไปปฏิวัติพาคนปฏิวัติเข้าเฝ้าสนับสนุนพันธมิตรปลอมตัวไปยึดสนามบิน เพิ่นถามว่าต้นเหตุอยู่ความบ่พอใจหรือแค้นอีหยังเพิ่นก็บ่ฮู้เพิ่นว่าจังซี่
อืม
เอ่อเพิ่นนั่นความจริงเพิ่นเป็นคนพูดง่ายพูดดี พูดดีนำแล้วก็จบบ่ได้ปล่อยให้มันอีลุงตุงนั่งจนเสียหายไปหมดแบบนี้มันแม่นบ่หมออันนี้
เราว่าไปจั่งซั่นล่ะ
ฮะเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นว่า
เว้าดี เว้าดีเป็นตัวคือ
เออเพิ่นว่าเป็นคนพูดง่ายพูดดีเว้าดีๆกันก็จบบ่ปล่อยให้มันเป็นจังซี่ดอกว่าซั่นมันแม่นบ่
อืม
เราว่าไปซื่อๆเพราะว่า ในยุคที่เรามีอำนาจเนี่ย บ่แม่นแต่โตเราเด้ที่ว่าสั่งการทุกเรื่องตั้งแต่เลขาเราเด้ ตั้งแต่บอดี้การ์ด ก็สั่งการสู่เรื่อง สั่งโดยที่ว่าใส่อำนาจเกินกว่า อำนาจหน้าที่ที่แท้จริงพอ เป็นคนผมขาวสั่งไป ต่างๆนานา สั่งอาณาจักรที่เป็นเป็นความหนาญาติ ที่นี่ ฐานะความเป็นนายกเนี่ย คนที่เคยผ่านนายกมาแล้วเขาก็มีประสบการณ์
อืม
เขาก็เบิ่งว่าอันใดมันสมควรบ่สมควร ผู้ใหญ่ก็ต้องติง อันใดมันที่เกินกว่าความเป็นนายก ใน ขอบเขตที่ถูกต้อง
ตีแน่เครียดซ้ำ
อ่าเขาตีแน่ก็เครียดเขา ว่าเจ้าของใหญ่ตอนนั้นผู้ใดก็ใหญ่บ่ทอ บัดนี้ก็วางแผนที่กินรวบตัวบัดนี้
การเจ้าของเก่ง
อ่าก็สิแทรกแซงกลุ่มนั้นกลุ่มนี้แทรกแซง องค์กรอิสระจนขยับบ่ได้แทรกแซงสส แทรกแซงสว ทุกอย่าง
อืม
บัดที่นี้องค์กรที่แทรกแซงบ่ได้ก็คือสถาบัน
อืม
สูงสุด พอมันมีคณะที่ปรึกษาคือองคมนตรีนี่
อืมแต่นี่เว้าไปถึงอยู่เด้
ปกป้องดูแลอยู่
เออเว้าไปถึงอยู่เด้
นี่แหละครับ
อืม
เมื่อเป็นแบบนี้นี่เท่านี้ก็เกิด มีความรู้สึกว่า อยากสิท้าทาย
อืม
อ่าเห็นบ่ครับขันคนธรรมดาสิขึ้นไปนั่งเก้าอี้พระเจ้าแผ่นดินในวัดพระแก้วเปิด เอาคิดเท่านี้แล้ว
โอ้ขึ้นทั่วไปทั่ว
เห็นบ่ ลุงชาติ
อันคนธรรมดาที่
เออ
ที่มาเอาบัตรทองไปถวายพระองค์ท่าน
เออมันสิแมนบ่ล่ะ
ได้
แต่แต่ว่าเพิ่นไข่เจ้าก็ถ้าสิได้ค้ำคิงเพิ่น
เออ
อืม
ยังไหนยังคิดว่าสิเอาบัตรทองไปถวายมันเป็นการว่า
อืม
เป็นการ ดึงฝ้าต่ำ
อืม
เหมือนกับว่าพระองค์ท่านโอ้ยบ่เกินตุข่อยดอกสิให้คนวางสิไหม
เออเออเออ
ป้าโธ่ พี่น้อง
แค่คิดก็ผิดแล้ว
เออนี่เห็นเลยเด้นี่
เหตุเลย ขนาดเมื่อที่ประกาศปฏิรูประบบราชการเนี่ย ก็เจียวรถ โอ บี เนี่ยรถท้ายทอด